กราบก้มบังคมท่านทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Beauty นะคะมาวันนี้มาสายน้ำหอมแล้วนะคะ <laughs> วันนี้มีผลิตภัณฑ์ออกใหม่นะคะ จาก Yves Saint Laurent นะคะ YSL นะคะ Yves Saint Laurent นะคะที่ทุกคน Yves Saint Laurent นะคะอ่ะตัวใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นEau de Parfum นะคะ มาในตระกูล Libre เหมือนกันค่ะ Libre Libre นะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ YSL Libre Eau de Parfum Floral นะคะ EDP Floral นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาค่อยพูดกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะย้อนไป ให้ทุกคนรู้นะคะ เกี่ยวกับ น้ำหอมในตระกูล Libre ก่อนนะคะ มันมีตอนนี้มันหลักๆ มันจะมีอยู่ประมาณ 4 ตัว นะคะ รวมตัวใหม่ด้วย นะคะมาไปเริ่มตัวแรกกันก่อนนะคะ ก็คือ ตัว Eau de Toilette นะคะอ่ะ สีขวดแบบนี้นะ สีแบบนี้นะ สีชมพูนี้นะ นะคะ อันนี้เป็น White Floral นะคะ แล้วก็ citrus นะคะ หลักๆกลิ่นจะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะว่า top note นางเป็นลาเวนเดอร์ นะคะเป็นพวกลาเวนเดอร์นะคะ จากนั้นเปลี่ยนกลิ่นนะคะ ตัวตรงกลางเนี่ยนะคะ ตัว middle note มันจะเป็น กลิ่น orange blossom นะคะ แล้วก็ base note เนี่ย มันจะเป็น มัสกับวานิลา นะคะ เพราะฉะนั้น ไอตัวนี้นะคะ กลิ่นแรกมันจะแบบ fruity ดูแบบสดใสแล้วเปลี่ยนกลิ่น แล้วพอเวลามันเปลี่ยนกลิ่นมันก็จะเริ่มแบบเป็น floral ขึ้นเรื่อยๆแต่ยังติดมีความแบบ glam นิดๆเพราะมันมีวานิลา มีมัสนะคะสำหรับตัวนี้นะ ตัว EDT นะคะ ตัวที่2นะคะเป็น EDP นะคะ ขยับขึ้นมานะคะ จากสีชมพูเมื่อกี้ออกเป็นเหลืองๆขึ้นแล้วนะคะ เข้มขึ้น นะคะ ขวดทรงเดียวกันนะ มาแบบเดียวกันเลย นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ กลิ่นคล้ายๆเดิมด้วย <coughs> นะคะ ก็ ยังเริ่มด้วยลาเวนเดอร์อะไรอย่างนี้อยู่นะคะ มีเป็น White Floral Citrus อยู่นะคะ กลิ่นกลางก็เหมือนกันเป็น Orange Blossom นะคะ แต่กลิ่นท้ายนะคะ มีนิดหน่อยเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ คือมีวานิลาเหมือนกันแต่อันนี้ใช้มาดากัสการ์วานิลา นะคะ กลิ่นมันจะชัดกว่า นะคะ กลิ่นวานิลาชัดชัดขึ้นเลยเห็นชัดเจนนะคะ ถ้า2ตัวเทียบกัน นะคะ มาถึงกลิ่นที่ 3 นะคะกับ Le Parfum นะคะ อันนี้เป็น Le Parfum นะ EDT EDP แล้วก็ Le Parfum นะคะ เป็นสีน้ำตาลเลย นะคะ ด้วยความเป็น Le Parfum ติดทนนาน แล้วเปลี่ยนกลิ่นเลยนะคะ จากตอนแรกเป็น vanilla citrus อันนี้เหมือนเปลี่ยนกลิ่นไปเลยนะคะ ก็คือเป็น vanilla sweet นะคะ ก็คือใช้วานิลาเป็นจำนวนมาก คือมันความจริงมัน start top note ด้วย ginger พวกขิง พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น spice เล็กๆนะคะ จากนั้นเปลี่ยนกลิ่นเลยนะคะ ยังมี orange blossom อยู่ใน middle note นะคะ แต่กลิ่นสุดท้ายของเขาเนี่ย เป็นพวกแบบ tonka bean <laughs> กลิ่นอะไรเงี้ยมีวานิลาอยู่นะคะ มันมีวานิลาอยู่ แล้วก็ใช้แบบ tonka bean เข้ามาช่วยอะไรพวกนี้นะคะ เพื่อให้กลิ่นมันติดทนเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะค่อนข้างฉุนนะคะ แล้วก็แทบจะไม่มีกลิ่น citrus ออกมาให้คุณเห็นเลย คือหวานเลย เป็น vanilla sweet เหมือนชื่อเขาเลย เหมือนกลิ่น top top นะเป็นวานิลาเป็นหวานไปเลยนะคะ มาถึงตัวล่าสุดนะคะ YSL นะคะ Libre Flower and Flame นะคะ เป็น EDP เป็น Floral นะคะ แต่ถึงมันจะเป็น Floral ยังไงนะคะ กลิ่นหลักมันก็จะกลับไปเป็น vanilla citrus อยู่ดี นะคะ กลิ่นต้นกลิ่นปลายเอาวานิลากลับมานะคะ เอา citrus กลับมานะคะ เปลี่ยนกลิ่นไปเล็กน้อย ไม่ได้ผสมอย่างอื่นเลยนะคะ เป็นวานิลาล้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นอีพวก ลาเวนเดอร์ดอกไม้ต่างๆ มันจะอยู่ที่กลิ่นต้นนะคะ กับกลิ่นที่เป็น middle note แต่ base note มันเป็นวานิลาเลยนะ นะคะอ่ะเทียบกันทั้ง 4 ตัว อันนี้อ่อนสุด ใครชอบกลิ่นอ่อนๆนะคะอันนี้ นะคะ ตัวนี้กับตัวนี้ใกล้กันนะคะ ชอบหวานกว่า ชอบหวานกว่า มีความแบบ ดูนั่นกว่าเอาตัวนี้ไป อันนี้ยังมีกลิ่น citrus อยู่ มันจะมีแอบ fruity เล็กๆนะคะ อยู่ อันนี้ไม่แทบจะไม่มีเลยนะคะ ส่วนถ้าใครชอบน้ำหอมแบบดูฉุนๆหน่อยนะคะ มีความ glam มากๆ มีความเป็นอาหรับหน่อยเอา Le Parfum ไปเลย จ้ะ สนใจกลิ่นไหนก็อย่าลืมมา จับจองนะจ๊ะ โดยเฉพาะกลิ่นใหม่ล่าสุดนะคะของ YSL นะคะ Yves Saint Laurent Libre นะคะ Flower and Flame นะจ๊ะ มาลองได้เลยนะคะที่ Sephora ทุกสาขานะจ๊ะ วันนี้ ไปละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ วันนี้ บ๊ายบายสวัสดีจ้า